สวัสดีครับ มื้อนี้ ผม สิมาเล่านิทาน ลูกหมูสามโตให้ทุกคนฟังกันนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ลูกหมูสามโตพากันสร้างบ้าน ลูกหมูตัวที่หนึ่ง สร้างบ้านด้วยฟาง ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยกิ่งไม้ ลูกหมูตัวที่สาม สร้างบ้านด้วยอิฐ ลูกหมูตัวที่หนึ่งกับลูกหมูตัวที่สองพากันสร้างบ้านเสร็จแล้ว ลูกหมูทั้งสองพากันออกไปแลกเล่น และลูกหมูทั้งสองพากันหัวเราะเยาะ ใส่หมูตัวที่สาม 5 มื้อต่อมา ลูกหมูตัวที่สามก็ สร้างบ้านเสร็จแล้ว แล้วหมูทั้งสามตัวก็ได้ออกมาแลกเล่น อยู่มามื้อหนึ่ง หมาป่า ออกมาจาก ป่า หมาป่าก็เห็นลูกหมูทั้งสามตัว แล้ว หมาป่าก็หิวโหย หมาป่าไปเคาะประตูลูกหมูตัวที่หนึ่ง ก๊อกก๊อกก๊อก ลูกหมูตัวที่หนึ่ง ก็บอกว่า ผู้ใด หมาป่าก็เลยบอกว่า เปิดประตูหน่อย ลูกหมูตัวที่หนึ่ง ก็บอกว่า ผู้ใด หมาป่าก็บอกว่าอีกรอบหนึ่งว่า เปิดประตูหน่อย ลูกหมูตัวที่หนึ่งก็บอกว่าอีหยัง ล่ะ ลูกหมูตัวที่หนึ่งบ่ยอมเปิดประตูบ้าน หมาป่าก็เลย เป่าวู้วู้วู้ บ้านลูกหมูตัวที่หนึ่งก็เลยพัง แล้วลูกหมูตัวที่หนึ่งก็เลยแล่นไปอยู่กับหมูตัวที่สอง หมาป่าก็แล่นตามหมูตัวที่หนึ่งไป แล้วหมาป่าก็เคาะประตูลูกหมูตัวที่สองก๊อกก๊อกก๊อก และลูกหมูตัวที่สองก็บอกว่า พี่ใด หมาป่าก็บอกว่า เปิดประตูหน่อย และลูกหมูตัว ที่สองก็บอกว่า ผู้ใด เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ถ้าบ่เปิด ข้าจะเป่า ลม บ้านให้แกพัง บ้านลูกหมูตัวที่สองก็เลยพังลงไป แล้วลูกหมูทั้งสองตัวก็รีบแล่นไปบ้านหมูตัวที่สาม แล้วหมาป่าก็รีบแล่นตามไป บ้านหมูตัวที่สาม หมาป่าก็เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกลูกหมูตัวที่สามก็บอกว่าผู้ใด หมาป่าก็เลยบอกว่าเปิดประตูแน่ ตัวที่สามก็เลยบอกว่าบ่เปิด แล้วข้าจะเป่าลมบ้านแกให้พังเดี๋ยวนี้ หมาป่าก็เลยเป่าลมฟูฟูฟูไปสี่ครั้งหมาป่าก็เลยเป่าลมไปสี่ครั้งแล้วบ้านหมูตัวที่สามก็ยังไม่พัง แล้วหมาป่าก็เลยเหนื่อยจากการที่เป่าลม หมาป่าเหนื่อยแล้วหมาป่าก็เลยกลับเข้าป่า แล้วเรื่องนี้ก็จบแล้ว